อีกคือมึงประมาณจังลง อันนี้ไหม
กำลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะ ว้ายว้ายว้ายเอาอีกไหม
คลิป
เอาไหม
ดูมากที่สุด
เอาอีกไหม จับไรบ่ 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 จ้า เจ็บไรบ่เอาอีกไหมเอาอีกไหม อีกบ่นี่เอาอีกบ่ บ่ เอาอีกเยอะ
เอาบ่นี่
บ่บ่
เอาอีกไหมลูกเอาอีกเอาอีกมึงลูก
เอาไหมเอาไหม
เอาอีกไหมคะ
ถ้าเอาก็หวัดดีจ้าก่อนหวัดดีจ้าเอาหวัดดีจ้าเอา
สวัสดีจ้า
จ้า
เอาไหม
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 มา
เอา
เอาไหม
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 อ้
ท่าน
จับ
อ่ะ
ไม่เยบีถามว่าเอาไหม
เอาไหม
เอาไหม เอา
ดูรอดูว่าไหนติ
เอาอยู่ เอาอยู่ยายบีเอาอยู่
เอาไหม
เอาอยู่
เอาไหม
เนี่ยโอเค เอาไหม
ฮัลโหลซอยแน่ เอิ้นผู้ใดล่ะมาซอย
นมบินน้ำเปิด เดี๋ยวจะขี่
ยายบีก็บอกกัดให้แม่น่ะเออแล้วเห็นได้อยู่ ฮัลโหลซอยแน่ ผู้ใดวะ เออฮัลโหลซอยแน่ ฮัลโหลฮัลโหลซอยแน่เห็นไหมดูฮัลโหล ซอยแน่ ซอยแน่นี่มือเจ็บนี่
คอยเอ้ยคอย
เดี๋ยวโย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 
คอยเอ้ยนักสาวไทย ล่ะเจ๊คุณยายตามประกวดติล่ะฮะสิพาเดินสายประกวดติ
หลับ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  ฮัลโหลซอยแน่
ฮะ
ฮัลโหลฮัลโหลซอยหลานแน่
ยายติ๋มถือกระเป๋าให้เด้อ
จ้า
พาไปประกวดเด้อ
จ้า
เออไป
ประกวด ทำยังไงเอาทำยังไงเอา ทำยังไงสวยๆที่ทำยังไงทำยังไงกับยายติ๋ม
จ้า
เออ
เป็นอ่ะ
โอ้จักเก้
กินนมค่ะลูก
เจเจกระต่าย
นางงามโลกนางงามโลกนั่นแหละ
กระต่าย
นางงาม
อันนี้หมี หมี อันนี้ แอปเปิ้ล
สิรับติ
แอปเปิ้ล แอปเปิ้ล
นางงามนางงามจักรวาล อ่ะ
น้ำอันนี้นี่อะไรน้อง น้องอยู่ในขวดนี่ หรือว่าอะไรน่ะ ใครอ่ะ
ตัว
ดู
ปาก
รถไม่ใช่เหรอ
จะบ่ให้พ่อแม่หลงยังไงเนาะเวลาเว้านี่ปู
รถ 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 โอ้ยขอยยานจะใส่นี่ช็อต
จัก บอกเบิดนี่บอกเขาออกซะนี่
เนาะ
บ่เอาดอกคุณหมอว่าจั่งซี้เหลือตนหลาน
ไม่เอาน้ำเกลือแล้วนะ
พอแล้วล่ะ
หมอ
ง่ายบ่
เรียกหมอก่อน
สิบ่ง่ายบ่นี่
เอานี่ดิใกล้แล้ว
คุณหมอ มีคุณด้วยสิลูก
ใกล้แล้ว
คุณหมอ
อีกประมาณเพิ่นละบ่าย
โอ้ย
2 บ่าย 3
ไหน
ออ ก
no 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 แอปเปิลไม่ได้ ไม่ได้อันนี้ของน้อง น้องหมี อันนี้ของน้องหมีหนูกินไม่ได้ อันนี้ก็ของกระต่าย no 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 กินไม่ได
ขนาดเขาใหญ่เป็นเขาก็รำคาญเลย
้ no no
มัน ก็กบใหญ่หมดนี่เขาเจ้าก็สิพอละมั้ง้เนาะ
กินไม่ได
เพราะมันก็กบใหญ่นะ
กินไม่ได้นะ
เออ
มันบ่เป็นกระปุกน้อย
กินนมเถอะลูก นี่แหละกินนมเลย
กระต่ายอย่า
อ๋อโอ้กูย่าไม่รู้เลยลูกกูกระต่ายโอ้กระต่ายมันมาดู
กระต่าย กระต่าย
เว้ย
หาหนูเลยคะ โอ้กระต่ายมาหาหนูเนาะ
จ้า
โอ้กระต่ายมาเป็นเพื่อนหนูนะนี่ อ๋อ เออ
<laughs>
อีหยังบุ
ไอ้บอกอย่างงี้บีบุ เออเออเออ เออ เออเออ
อีหลาบ่กินบ่ เอ้า อีหลาอิ่มไป
เออจ้า